ณวัฒน์สุดเดือด ฟาดไม่ยั้ง เผยหนีออกจากโรงพยาบาลตอนตี 4 รับคลิปเสียงของจริงแต่ไม่ 100% กลายเป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจ หลังณวัฒน์ อิสรไกรศีล ผู้ก่อตั้งมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลติดเชื้อโควิด-19 และเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลปิยเวชไลฟ์ร่ำไห้ระบุว่าหมอไล่ออกจากโรงพยาบาลภายใน 24 ชั่วโมง และจะให้คนมาติดกล้องวงจรปิดภายในห้อง อย่างไรก็ตาม ต่อมาได้มีคลิปเสียงปริศนา ซึ่งมีการเชื่อมโยงว่าเป็นบทสนทนาระหว่างหมอและนายณวัฒน์จนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไปกันอย่างแพร่หลาย กระทั่งตอนบ่ายวันนี้ โรงพยาบาลปิยเวชได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวกรณีดังกล่าว โดยแจ้งว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาจากการสื่อสารคลาดเคลื่อนของทั้งสองฝ่าย และขอให้เรื่องจบลงด้วยดี ด้านนายณวัฒน์นั้นก็ได้แจ้งกลับบ้านแล้ว ล่าสุดเมื่อเวลา 19 นาฬิกา ณวัฒน์ได้ไลฟ์ผ่านทางเพจณวัฒน์โดยได้ระบุว่าเบื้องต้นตอนนี้ผมอยู่ในที่ที่ปลอดภัย อาการปัจจุบันคือยังค้างอยู่แบบนี้ หายใจแบบติดขัดเล็กน้อย คิดว่าเหลือประมาณ 25% ไม่ได้มีปัญหา สามารถพึ่งตัวเองได้ ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วง จากนั้นณวัฒน์กล่าวว่า ผมไม่รู้ว่าใครจะให้ข้อมูลแบบไหน ผมไม่ทราบ สิ่งสำคัญคืออาการป่วยผมเป็นแบบนี้ ผมพยายามขอเอกสารแต่ไม่ได้ ได้แค่ช่วงแรก และชูเอกสาร ค่าเม็ดเลือดขาวติดเชื้ออย่างรุนแรง เอาเอกสารมาเท่าที่เอาหนีมาได้เมื่อคืน แล้วกับชูเอกสารการเอ็กซเรย์ ผมต้องเอ็กซเรย์เยอะมากทุกวัน จนในที่สุดผมเป็นโควิดที่ต้อง CT สแกน นอกจากนี้ในเอกสารยังระบุว่าฝ้าลงปอดทั้งหมด เกือบทั้งหมด เปลี่ยนการรักษาเป็นยาเข้าทางเส้น ครั้งละประมาณเกือบ 3 ชั่วโมง ผมรักษาโดยใช้พลาสมา ผมมีเอกสารและหลักฐาน สิ่งที่ผมพูดชัดเจนมาก ผมมีภาพ เพราะผมแอบถ่ายภาพไว้ตลอดเวลา ย้ำนะครับว่าอาการที่ผมเป็นคือสิ่งที่ทำลายทั้งปอด ตามเอกสาร และได้รับยาที่ให้สำหรับผู้ป่วยค่อนข้างฉุกเฉิน ฉะนั้นขอยืนยันสิทธิ์ที่ผมรักษา ไม่ว่าใครจะไปแต่งเรื่องยังไงก็แล้วแต่ ผมไม่ได้ออกมาปกติ ผมหนีออกมา วิ่งไปหอบไป เพราะผมรู้สึกพิรุธ 2 วันสุดท้ายมีอะไรผิดปกติเยอะมาก ผมยืนยันว่าผมถ่ายคลิปการหนีออกมาเก็บเอาไว้ และผมถูกแอบติดตั้งกล้องวงจรปิด ผมถ่ายเก็บไว้หมดแล้ว Amazing มาก ส่วนเรื่องโควิด อาการของผม เขาบอกว่าเป็นนิดหน่อย แต่กรุณาอย่าคิดเอง นี่คือเรื่องของผม ผมเป็นตามนี้ เป็นมนุษย์มีความซื่อสัตย์ คุณทำลายคนอื่นตลอดเวลา ผมไม่ตาย โควิดช่างมัน แต่สิ่งสำคัญที่สุด ผมเพิ่งรู้ว่าหมอดังเป็นที่ปรึกษาโรงพยาบาลปิยเวช ผมแอบได้ยินมา ส่วนที่แถลงข่าวโลกสวยเรื่องของคุณ แต่ผมหนีออกมาได้ทั้งๆที่พวกคุณล็อกทุกอย่าง ผมออกมาตอนเวลา 4:47 น.คุณไม่มีวันเจอผมหรอก เพราะผมมีเทคโนโลยีที่ทันสมัย นายณวัฒน์กล่าว นายณวัฒน์กล่าวต่ออีกว่า แอบติดกล้องวงจรปิดผม แอบปล่อยเสียง จรรยาบรรณของหมอ เพื่อจะเอาข่าวนี้ไปให้สื่อมวลชน มีที่ไหนไปรักษาแล้วโดนบันทึกเสียง แล้วเอาไปปล่อยโดยหมอ แต่ผมบอกก่อนนะว่า คลิปเสียงไม่ใช่เวอร์ชั่นเต็ม เลือกตัดแต่ส่วนที่ดูดี ตัดบางอย่างที่กวนผมออก edit ไม่เนียนนะ เสียงจริงแต่ไม่ 100% แต่สมองผมก็ไว รู้ใช่ไหม วันนั้นผมก็ตั้งตัวทัน เพราะได้ยินว่าให้ไปปรึกษาหมอดังก่อนด้วย ก็เลยเนียนใส่พยาบาล ละเมิดคนไข้ถึงขนาดนี้ เอาเสียงผมไปปล่อย ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนออนไลน์